So that you I would say hi Jean. Yeah. Medical Spa อุทยานธรรมชาติกลางกรุงรางวัลซูเปอร์แบรนด์ BDC by ดรอรวรรณสุดซอยสุขุมวิท59 02 392 55 55ย์เบนซ์ทองหล่อโดยคุณวสันต์โพธิพิมพานนท์ พลังงานแห่งธรรมชาติคือความเฉลียวฉลาดที่ไร้ขอบเขตจำกัดพลังงานแห่งธรรมชาติคือพลังอำนาจที่อยู่เหนือการควบคุมของมนุษย์และยากนักที่มนุษย์จะหาคำตอบมาอธิบายได้ในทุกประการพลังงานแห่งธรรมชาติที่มนุษย์อสอดแสวงหายังคงอยู่คู่กับสิ่งมีชีวิตทุกชนิดบนโลกใบน,นี้ ภูเขาไฟระเบิดคือหนึ่งในแหล่งกำเนิดของพลังงานธรรมชาติที่มากมายมหาศาลงานวิจัยครั้งสำคัญของมนุษย์ซึ่งไม่ใช่หยุดอยู่เพียงแค่ยอมรับว่านี่คือธรรมชาติแต่ความเฉลียวฉลาดของมนุษย์สามารถจุดประกายความคิดและความเข้าใจในสิ่งซึ่งเป็นธรรมชาติอันเป็นของเหลวจากภูเขาไฟที่เรียกว่าลาวามาใช้ประโยชน์เป็นเครื่องประดับกายและเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต ทำไมนักกีฬาผู้มีชื่อเสียงโด่งดังระดับโลกกำลังตื่นตาตื่นใจอยู่กับเครื่องประดับกายชนิดนี้น แล้วทำไมคนธรรมดาธรรมดาในหลายๆประเทศต้องตื่นเต้นกับสิ่งที่ได้เห็นในการใช้เหรียญลาว่าคล้องขอบประดับกายเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตเท่านั้นหรือทำไมผู้สแสวงหาอาชีพใหม่ๆหรือผู้สแสวงหาอาชีพเสริมจึงตื่นเต้นกับการเริ่มต้นชีวิตใหม่กับเครื่องประดับกายชนิดนี้เตรียมพบกับเหรียญมงคลชีวิตประดับกายจากลาว่าในแหล่งกำเนิดจาเพาะของบางพื้นที่ในประเทศญี่ปุ่นและเยอรมนีเพื่อการมีชีวิตที่ดีและสุข ภาพที่ดีกว่าที่นี่ประเทศไทยเร็วๆนี้สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการคนดีมีสาระก็กลับมาพบกับท่านผู้ชมนะครับในวันนี้ค่อนข้างจะพิเศษโดยเฉพาะบุคคลที่เป็นนักกอล์ฟแล้วก็ผู้ที่สนใจที่จะเล่นกอล์ฟด้วยเรื่องราวของกอล์ฟจริงๆแล้วก็เป็นเรื่องที่ไม่ธรรมดานะครับเวลาใครประสบความสําเร็จหรือว่าโด่งดังนักกีฬาระดับโลกหรือใครได้รางวัลเนี่ย ก็มักจะถูกกล่าวถึงซึ่งอย่างที่เป็นที่รู้กันอยู่นะครับวันนี้เราเชิญบุคคลที่เป็นนักกอบรางวัลระดับโลกเลยทีเดียวเป็นใครอดใจรอสักครู่หนึ่งนะครับพาตัดตาต้อเนื้อต้อกระจกฟรีอยู่กลางซอยสุขมุมวิท24บริษัทธาสของแผ่นดินจำกัดโดยคุณธานินพันธ์ประภากิจ Natural energy is unbound intelligence. Natural energy is power beyond human control and is difficult to be explained. The natural energy which humans search for and remain with is life on this world. Volcano explosion is origin of enormous natural energy. On important resource of human, not only the nature is accepted, but human intelligence can create a thought and understanding about how to use natural liquid from volcano, which is called lava, to make ornament and prosperity for life. Why are world-famous sportmen amazed with this ornament? Why must general people in many countries be excited to experience dependence made of lava for life prosperity? Why must people who want new or extra occupation be excited with new life beginning with this ornament? Wait to experience dependence of life prosperity made from lava in the specific origin of some area in Japan and Germany for better life and health. in your country soon ครับท่านผู้ชมครับดังที่เกิดในท่านได้ทราบตั้งแต่ตอนต้นนะครับวันนี้เรื่องราวของคนเล่นกอล์ฟหรือคนที่กําลังสนใจจะเล่นกอล์ฟหรือว่าจะให้ลูกหลานเล่นกอล์ฟก็ตามเรามารู้จักบุคคลที่ในแวดวงกอล์ฟก็รู้จักกันหน่อยนะครับถ้าบอกว่ากอล์ฟเวิร์ดคลาสลองไดรฟ์ทริกช็อตเอ็กซ์เพรสแล้วก็ไม่ใช่ใครที่ไหนก็คือคุณจอห์นแดเนียลนะครับ Good afternoon, John. Alright, how are you? Thank you for joining the program. Thank you for having me. So this is your first time to Thailand? Uh, I've been here on holiday. Obviously, been to Phuket. I see. d u l i n e one or two trips to Bangkok. Two trip. ผมก็ถามว่ามาที่นี่เป็นครั้งแรกหรือเปล่าก็บอกว่าไม่ใช่ก็สองครั้งแล้วครับก็มาที่กรุงเทพก่อนนั้นก็ไปภูเก็ตมาด้วยนะครับ So where are you from? ผมถามว่ามาจากไหนครับ I'm from. I was born and raised in South Africa. S uh, <S In s South Africa. s o u t how Africa. h many hours from Bangkok? 9 hour flight 9 hour flight คุณจอนะครับเกิดที่แอฟริกาใต้นะครับซึ่งการเดินทางผมก็ถามว่านานเท่าไหร่เขาบอกเดินทางโดยเครื่องบิน9ชั่วโมงเลยทีเดียว so what is your background ผมถามว่าคุณมีภูมิหลังอาชีพอะไรต่างของคุณเป็นยังไง Well I grew up my background is actually uh, obviously golf but I uh, grew up Um, in South Africa, where golf is actually quite popular. Um, my popular. Part, yeah. The name of the city? Uh, no, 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 no. Oh, it's in Johannesburg, South Africa. Uh huh. You born in Johannesburg? I was actually born in the center of, of South Africa, called place called Kimberley, which oh. is a mining town. Oh, it's a mining town. Yeah. Huh? I see. Yeah. The same as me. Johannesburg, wa I South Africa. มันรู้สึกจะอยู่ทางตอนใต้นะครับเป็นเหมืองแร่นะครับเป็นเหมืองแร่อันเด่นว่ l แ my father was a very keen golfer an amateur golfer and famous no just a very like very quite competitive amongst his friends but he golfer and the friends know him yes very well okay ก็คือคุณพ่อของคุณจอนเนี่ยก็คือเป็นนักกอล์ฟแต่ไม่ใช่ว่าเป็นคนมีชื่อเสียงโด่งดังอะไรมากมายนักแต่ว่าก็เป็นที่รู้จักกันในหมู่เพื่อนฝูงนะครับอันเด่น Yeah เดี e i ์เขาแนะนำผม to e าสู่วงกา s กอล์ฟ a ั้งแ s ่อายุ8 e a r 8 o l d คุณพ่อของคุณจอนเนี่ยก็ได้ฝึกคุณจอนสอนในการเล่นกอล์ฟตั้งแต่ตอนอายุได้8ขวบไหมครับ yeah. I think it was probably my mother's way of making him spend more time with me because he <c oughs> used to e uh, v s e <c oughs> she is very happy with with, with your father a s spent d time with you yeah so that started then then คุณแม่ก็มีความรู้สึกว่าคุณพ่อนี่ได้ใช้เวลากับลูกมากในเรื่องของการสอนกอล์ฟ Well, uh, right through, and then obviously just picked the game up very, very quickly. And so you are very smart to catch up. Yeah. Wow. Well uh, and then obviously I was quite competitive at a junior level. Um, um, even as far as I was so in love with golf at the time that I and you yeah, win. Yeah, won many junior tournaments. Uh, probably over 20 tournaments in different age groups. Um, you are the win. Yeah, very much. so. so it's เป็นนักตีกอล์ฟที่แข่งกันในหมู่คนวัยเดียวกันในระดับจูเนียร์ในขณะนั้นนี่ก็ถือว่าเป็นผู้ชนะมาหลายนัดเลยทีเดียวนะครับ mm hmm. so uh, and then very interesting yeah and then uh My father obviously made me do weekend jobs um, at the golf courses. So your I father allowed you to do weekend weekend job. jobs. So he tried to make you absorb everything eh, about yeah, golf. because I did not want to study, and I think he realized that golf was going to be a career, and he tried. He really helped me push me in the right direction. And uh, golf can be a good profession for you, not, not, just, not engineer, not another thing. Yeah, but so to I mean, for a lot of people you don't have to necessarily be a tiger woods. There's, the golf industry is very, very big, and mm. my father made me study the equipment and teaching side of it, at the same time allowing me to play. i see. so equipment, how to do it? yeah. and uh, teach how to know about golf. Yeah. even we don't need to be famous person like tiger woods. no, must still man. be okay. can be very successful I in see. the game. as yeah. good yeah. <laughs> การฝึกสอนให้จอนนี้ได้เล่นกอล์ฟเนี่ยนะครับไม่ได้คาดหวังว่าโอ้ mm hmm. oh, oh, จะต้องดังเหมือนไทเกอร์วูดอะไรต่างแต่ว่าพ่อสอนทุกๆอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอุปกรณ์เกี่ยวกับกอล์ฟเรื่งของการเล่นกอล์ฟแล้วก็มันดีเลยทีเดียวก็พูดง่ายกลายเป็นอาชีพได้ไว่าอย่างนั้นเถออ It can be professional. Yes, very much. so. Uh huh. And once I left school, I tried to play golf just like Tiger Woods. Uh huh. อ๋อเมื่อตอนที่ออกจากโรงเรียนก็พยายามที่จะฝึกกอล์ฟให้ได้เหมือนกับไทเกอร์วูด yeah and then obviously um, obviously not as good as to make it to the top level, but then, like I said, I went into the equipment manufacturing side of things, I see, so you said it's five what you practice yes, even you are not the high or number one no, no, I think the golf's good enough that you can make a very good living just. um, in many different fields ่าเวากขพ u ยายามที s ่จะฝึกนะเก็ขาย่กนะครับแต่ว่าการฝึกหรือเล่นกอล์ฟนั้นอาจจะมันไม่ถึงจุดสูงสุดที่มันจะโด่งดังอะไรต่างมากมาย แต่มันก็ดีแต่เขาก็ไปใช้เวลามากขึ้นนะครับในเรื่องของการเ,าเกี่ยวกับอุปกรณ์กอล์ฟแล้วก็โดยเฉพาะรู้จักวิธีการแรงต่างด้วยแล้วก็ขายอุปกรณ์เกี่ยวกับกอล์ฟด้วย so uh, <Yeah. S 1> sell golf equipment is good business for you yeah very good I've been very successful with it I own and you know, I've managed to set up some businesses now in Malaysia where I live so the, <Yeah. S 1> in the first branch or I have three, three outlets so three uh, shops at the moment yeah. in Malaysia in Malaysia อ๋อก็คือรู้สึกว่า ธุรกิจเกี่ยวกับการจําหน่ายอุปกรณ์กอล์ฟเนี่ยค่อนข้างที่จะดีนะครับซึ่งมีร้านอยู่ในประเทศมาเลเซียตอนนี้ถึง3แห่งเลยทีเดียว So... And then about 1997 uh, I I just took part in a local uh, long drive competition which is a distance hitting competition uh huh. um, for for golfers and I won quite easily Uh, and then I was one you won uh, by that I, time I won the first prize I think the distance wasn't that far it was about 380 meters so this is 1997 yeah about 1997 yeah. so เมื่อปี1997นะครับจุดนั้นก็เป็นจุดที่ค่อนข้างที่จะสร้างชื่อเสียงให้เขาพอสมควรเพราะว่าเขาได้ชนะรางวัลเรียกว่า world class long drive นะครับใน1997ในปี1997นะครับ yeah and then um, Obviously, I was. People started some corporate companies and things like that. Asked me to come and do some demonstrations for them. Oh, when? I Your friend? corporate companies, yeah. Introduced in the business that we were in. So corporate company has organized and put you in to be the demonstrator how to do long drive. Um, and then, uh, basically, the, a new angle of my career took off from there, where we started these uh, trick shot entertainment shows uh, um, together, and at the same time, competing in the what we call the Remax World Long Drive Tour. Uh, so that is mean you can uh, be the golfer in competition, yes, a competitor, yeah, and uh, demonstr entertainer, entertainer in golf, yeah, in golf, yes. Yes. everything everything, everything. <coughs> จุดสำคัญที่เขาเรียกว่าเป็นทั้งได้รับเชื้อเชิญให้เข้ามาเป็นผู้ที่ทั้งเป็นนักกอล์ฟแข่งกอล์ฟแล้วก็เป็นผู้ที่สร้างความบันเทิงให้กับวงการกอล์ฟเช่นเดียวกันนะครับ So How do well then uh, obviously then I took a quite a serious interest in in long driving trying to compete internationally and we've traveled to over uh, you <countries. S 1> want to upgrade yeah well, at that time I want e d mm hmm. to start competing against the world golfers you know oh, I see and to c h a n g e the statistic of those yes uh, <laughs> just being uh, uh, just being a south african long driver i wanted uh huh. to go overseas and, and try and test my skills out there and eventually i uh, ended up winning about 14 remax titles so now you are yeah ก็คือเขาพยายามที่จะพัฒนานะครับแล้วก็สนใจในเรื่องของการาตีกอระยะไกลในระดับสากลนะครับก็เลยพยายามพัฒนาตัวเองขึ้นมาโซ่เนี่ย Well, then from there, and just uh, once I um, settled in Malaysia. You know, the nice thing about the long drive—it wasn't a full-time job. It was uh, I could do it in my in, at my own time, at my own leisure. Doesn't mean right now you are the boss yourself. Yeah, <laughs> and you can have uh, yeah. your time is flexible. Yeah, and then you know people might say I'm I'm only 38 years old now, but uh, in in the long driving industry, uh, I'm considered yeah. pretty old already. So. Okay. uh... <laughs> ความฝ่ฝันความปรารถนาความตั้งใจของเขาที่จะเป็นนะครับคือเป็นการนักตีกอล์ฟระยะไกลแล้วก็เขาก็มาอยู่ในประเทศมาเลเซียทําธุรกิจส่วนตัวมีเวลาสระมากขึ้นในการที่แข่งขันตีกอล์ฟระยะไกลด้วยนะครับแล้วก็ทําธุรกิจของเขาด้วยเช่นเดียวกันโซ่ so, uh, where is what is in your neck ผมเลยถามว่า what you are wearing คมถามว่าคุณ,ค,ณคุณสวมอะไรที่คอของคุณ I'm wearing what t h e call a quantum pendant the Quantum uh, Penance was basically introduced to me from one of my suppliers. He gave me a necklace, which was introduced to me by one of my friends who supported me with golf equipment. Yeah, um, it's a, well, it was, into, like I said, it was introduced to me from you know, as one of my suppliers. Uh, as a, at that time as I understood it as just you excuse me, you yeah. already strong enough and you already have yeah. a good statistic. Why are you interested in well, this pendant? I, I, said, uh, work, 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 I think you know, like I said earlier, as you get a bit older you start suffering from injuries a lot oh, more. Oh, I see. Um You are so, thirty eight years old already, uh. yeah. I see. <laughs> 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 การตีคอร์ฟระยะไกลเนี่ยเมื่อดูอายุของเขาตอนนี้เขาอายุ38แล้วนะครับมันก็เริ่มมีการเจ็บปวดนะครับเมื่อมีการบาดเจ็บขึ้นมาบ้าง and then the older and the older i get the h a r d e r you've got to work in gyms and things like that so fatigue you know getting tired so it's inconvenient l i k e inconvenient so you can't train as much anymore i see so and then i was introduced to the pendant as as in the beginning somebody said try this let's see if it can work โอเคก็คือว่าเมื่อเขาอายุมากขึ้นอายุ38แล้วเนี่ยม,มันก็เหนื่อยง่ายแล้วมันต้องใช้กําลังมันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ที่บกพร่องไปนะครับแต่ว่าเพื่อนเขาก็บอกว่าลองดูสิลองสวมเย<ม>ื่อคอนนี้ดู and so the first time when you were well, dependent what happened ผมเลยถามว่าเกิดอะไรขึ้น Because I I think in the beginning it wasn't like uh, this immediate wow okay suddenly oh. I feel ในตอนแรกๆที่เขาสวมเนี่ยไม่ใช่ว่าเกิดพลังขึ้นมาทันทีเดี๋ยวนั้นไม่ใช่ Yeah but uh, especially in my when I'm doing my um, uh, entertainment shows อ่าโดยเฉพาะในเวลาที่เล่นกอล์ฟเพื่อ ให้ความสุขกับคนอื่นนี่นะครับ I have to stand on one leg and balance and all kinds of things ต้องยืนขาเดียวบ้างต้องสาธิตหลายๆอย่างซึ่งมันก็เหนื่อย That was probably an immediate effect and as far as golf is concerned it improved my balance immediately ซึ่งบางทีขณะที่เขาแสดงโชว์เนี่ยมันก็มีผลต่อร่างกายของเขาเหมือนกันนะครับ And then slowly as I you know you you start training and you start feeling better uh, uh -huh. my injuries would recover much faster uh -huh. when you were when you definitely so. when i was younger when when well and yeah the, um, as you're getting older you're also a bit smarter so do you, you need to be able to focus better or does not mean uh, older yeah smarter focus is better yes so okay. ในเรื่องของการสร้างความสมดุล mm hmm. ในเรื่องของอจุด focus mm hmm. นะครับ mm hmm. เมื่อเราอายุมากขึ้น mm hmm. นะครับหลายสิ่งหลายอย่างเหล่านี้เป็นองค์ประกอบที่สําคัญในการเล่นกอล์ฟนะครับ yeah, and especially when you competing with the young guys now you โดยเฉพาะเวลาเราแข่งขันกับคนที่อายุน้อยกว่าเนี่ย you not as you not as strong as them or as flexible as them so you know. เราไม่ไม่สามารถที่จะแข็งแรงกว่าเขา หรือว่ามีแรงยืดหยุ่นแรงต่างที่ดีกว่าเขา so since wearing the pendant like I said uh, it, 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 I can start competing again I feel better I can train better I recover you tha faster that is mean when you wear the pendant you can take the p a s s back yes it uh, feels like it it feel like that 100 100 <yeah. S 1> นะเมื่อได้สวมจี้ห้อยคอนนี้เนี่ยมันให้พลังงานแล้วก็มันทำให้ความเป็นเขาในอดีตเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยกลับมาก็บอกว่า100%เเลยทีเดียว So, how excited? How I'm, very excited I'm very excited now. I mean, especially, it's I'm not just being able to be more competitive or stay competitive. I think one of the big things is to give up all of that. Which that is is means you difficult. keep on going right yeah, now for I competition. Mean, because you get to a stage where you think, oh, it's all over, you know, all mm. that excitement and everything. Make you excited it's, again. Yeah, it eh? just, just keeps you wanting to carry on going. So. <laughs> ทำให้อดีตของเขาต่างๆที่เล่นกอล์ฟได้เป็นอย่างดีเนี่ยตอนนี้ก็กลับมาทุกอย่างเหมือนเดิมหมดก็ตื่นเต้นแล้วก็ยังคงแข่งกอล์ฟได้ต่อไป What's any secret? Uh, do you have any secret that you or some other idea that you want to tell the p e o p l e ผมก็เลยมีมีเคล็ดลับมีไอเดียอะไรต่างๆที่อยากจะบอกเพิ่มเติมไหมครับ uh, Sorry man I don't understand the question I, I means um, uh, you w e r e dependent <Yeah. S 1> as your golfer mm hmm. Do you do you want to advise yeah, some other thing else? Well, definitely. I think most is is for amateurs. For instance, uh, we deal with a lot of amateurs, especially in at my shops, which is I uh, situated uh, at training facilities. Ah. Um, one of the biggest mistakes that golfers have is they have bad balance. They don't have control over their bodies. Oh, That's number one. As, as you are the trainer, yeah. you know that is the the bad effect to the golfer is balance. Balance is very difficult to maintain. here uh -huh. and, and what? The, one of the immediate effects that you find from the pendant is that your balance will improve. Oh. Yeah. <coughs> นะครับความสมดุลหรือว่าบาลานซิ่งเนี่ยมันไม่ค่อยดีเลยแล้วก็มีผลมากเลยทีเดียวอ่า uh, The other thing is because golfers are generally played by uh, people that are in their 30s 40s people that are on their retirements and things <c oughs> we they they're not as old and as flexible as as young children uh, anymore so ก็ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยคนนี่40ขึ้นนะครับคนเล่นกอล์ฟเนี่ยก็เป็นคนที่เริ่มจะมีอายุมากขึ้นนะมันก็การยืดหยุ่นแรงต่างมันไม่ดีเหมือนกับเด็กคนรุ่น อายุน้อยลงมาเนี่ยนะครับ <So S 2> ซึ่งเมืเ่อแล้วเมื่อเขาสวมจี้้คอน,นี้เนี่ยทุกอย่างไม่ว่าบาลานซ์หรือว่าการยืดย่นแรงต่างเหล่านี้นดีข, <Yeah. S 2> ขึ้นหมดเลยนะครับ And then the main fact that uh, uh, a lot of golfers were uh, golf is such a great sport that that people that have never played sport in their lives can play can play golf now but not injure and well they I think people could still naturally get injured but your recovery rate is so much faster <Very quick. S 3> than โอ้ well, much faster than before อ่า very very much ค o คุณจอนได้บอกว่าคนที่เล่นกอล์ฟเนี่ยไม่ว่าใครแต่นี้เมื่อเข้ามาเล่นกอล์ฟเนี่ยมันก็ถ้าเกิดบาดเจ็บอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันจะฟื้นตัวได้เร็วมาก Recover ได้ได้อย่างรวดเร็วเลยเมื่อเมื่อเราสวมเยือยคอนอันนี้นะครับอืม that's great I mean if the, if if most golfers can just benefit from those three factors, I think uh, it's it's a must-have. Three fact is first is balancing. <S balance, Second, balance, uh, flexibility, flexibility, and and the balance to recover from injuries. Ah, uh, I see. Recover, recover faster from injuries. เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญนะครับสำหรับนะักกอล์ฟถ้าสามประการนี้ไปได้นี่แจ๋วเลยทีเดียวนะครับก็คือหนึ่งในเรื่องของความสมดุลนะครับในเรื่องของความสมดุล ในในเรื่องที่สองก็คือ second is focus อ h sorry I'm sorry flexibility flexibility คือการยืดหยุ่นที่ดีนะครับและประการที่สามก็คือการฟื้นฟูที่รวดเร็วจากการบาดเจ็บนะครับในขณะที่เล่นกอล์ฟ so three things uh. <Yeah. S 1> balancing Balance flexibility, flexibility and recover recovery rate. rate which is very important as, and I think when I, sp I speak mostly uh. towards um, social golfers so right now you confirm that dependent Oh. can be the answer of yeah. those three three things three things which are, which stand out the most obviously uh, each individual is different some people don't necessarily need a lot more flexibility uh -huh. Uh -huh. but he might have a big effect on I balance see. i see so so three reasons it cover from this pendant. recover. that's a, yeah from a personal point of view definitely found those oh. three factors okay mm -hmm. <laughs> ไอ้สประการนี้ที่สําคัญเนี่ยมันก็ถือว่าโอเคแล้วสุดยอดแล้วนะนั่นก็คือ 1. ในเรื่องของความสมดุลบาลานซิ่งนะครับประการที่2ในเรื่องของการยืดหยุ่นนะครับ flexibility ประการที่3ก็คือการที่เราฟื้นฟูจากการบาดเจ็บได้อย่างรวดเร็วนั้นเป็นความเห็นส่วนตัวของเขานะครับนี่ก็คือความเห็นจากนักกอล์ฟเ,เจ้าของรางวัลระดับโลกนะครับที่เเรียกว่า golf world class long drive trick shots expert นะครับ จอห์นแดเนียลหรือว่าจินแดเนียลเป็นคนจากเซาท์แอฟริกันนะครับแล้วก็ได้มาเล่นกอล์ฟกับคนไทยเราที่สนามกอล์ฟกองทับบกวันที่20เดือนกุมภาพันธ์ซึ่งก็เป็นที่สนใจในหมู่คนไทยจำนวนมากมายวันหน้าเราก็จะมีโอกาสได้เชิญมาอีกส่วนท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องของจี้ห้อยคอที่ว่านี้นะครับในหน้าจอทีวีนะครับที่คนไทยเราเรียกว่า เหรียญสุพมงคลนั่นแหละครับหรือว่าอยากจะสอบถามอะไรต่างเพิ่มเติมก็สอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ปรากฏอยู่ทางหน้าจอในท่ารายการด้วยวาวันนี้รายการคนนี้มีสาระก็ต้องขอบคุณแขกระดับโลกของเรานะักกอล์ฟระดับโลกของเราที่ให้เกียรติแก่รายการเป็นอย่างมากเลยโซ so, um, we would like to say the big words of thanks to you that you Uh, I'm pleasure, come to join our program today, and we Thanks hope for also to me, have yeah. you <laughs> again. <laughs> thank you so much. Okay, thank I you okay. so much. Thanks a lot.